ค่ะ Hi เพิ่งมาไลฟ์ได้ไม่นานนะคะ อุ๊ย ขอบคุณของขวัญครับ เราจะไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้ว สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีทุกคนที่ปัดเราเจอด้วย <laughs> นานๆทีจะมาไลฟ์5 ทุ่มแล้วสวยเลยไม่สวย มันกล้องหลอกลวงเท่านั้นแหละ อุ๊ย ฟิลเตอร์ ขอบคุณของขวัญครับ ใช่ จริงๆเราแบบสภาพแบบยมมี่มาทั้งวัน แต่ก็ใช้แสงช่วยเอา <laughs> อุ๊ย คอกี้ ยาแฟนคลับจะรู้ไหมว่าเราไลฟ์เพราะเราไม่ได้บอก คือเพิ่งตัดสินใจเมื่อกี้เลย <laughs> แบบว่านั่งๆอยู่แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรดี <laughs> ก็เลยไลฟ์แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วค่ะ จริงๆแม่ก็บอกว่าเออไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะ เราก็ลืมไปเลย เอ้ยนี่คืออะไรอะดอก เอ้ยผีเสื้อเหรอ น่ารักอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอ้ย มากันแล้ว อยากรู้ว่าส่วนใหญ่คนที่มาคือติดตามอยู่แล้วหรือว่ามันปัดแล้วมันขึ้นอะทุกคนนี่ไม่ใช่อะไร นี่คือสไตล์ you know คือเป็นสไตล์แบบเฮ้ยปัดไหล่นิดหน่อย <laughs> เขาเรียกว่าเสื้อแอบเซ็กซี่ <laughs> เพิ่งผ่านวันเกิดไปวันที่3ธันวา I still remember third on December ชอบมาก เพิ่งผ่านวันเกิดไปนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่มาอวยพรแล้วก็ Happy Birthday วันเกิด จริงๆวันเกิดทุกๆปีอะเป็นวันเกิดที่เรารู้สึกว่า เออมันแต่ก่อนจริงๆถ้าก่อนเข้าวงอะก็จะเป็นวันที่จำได้ว่าตอนเด็กๆไม่ชอบ เพราะว่า <laughs> เหมือนว่าเราเรียนใช่ป่ะแล้วเรารู้สึกว่าส่วนใหญ่วันเกิดเราจะชอบตรงกับวันที่เรียนแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแบบกลัวว่าวันนั้นมันจะเป็นแบบ bad day หรือเปล่าแบบถ้าสมมติว่าวันนั้นแบบโดนครูดุขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นวันเกิดที่แย่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชอบวันเกิดตอนเด็กๆเพราะว่ากลัวมันจะแบบเป็น bad day ใช่แต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มชอบจังวันเกิดเพราะว่ามันเป็นวันที่รู้สึกว่ามันอบอุ่นดีจังเหมือนครอบครัวจะมาแบบว่า Happy Birthday เราแต่เราก็จะเป็น feel แบบไม่ได้แบบ Happy Birthday แบบอลังการ get ไหมก็คือแค่กินข้าวด้วยกันหรือว่า บางทีก็ไม่ได้ hap ก็คือแบบ Happy Birthday นะลูกรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กอดนู่นนี่นั่นก็จะเป็นอะไรที่มันแบบเรียบง่าย แล้วก็ อันนี้ก็จะคือเป็นแบบวันเกิดปกติทั่วไปแต่พอเราเข้าวงมาแล้วอะจำได้เลยว่าปีแรกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นปีที่เหมือนจะมีคน Happy Birthday เราเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเหมือนแบบจากเดิมที่ก็จะมีแค่ครอบครัวมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนั้นคือเป็นครั้งที่แบบเฮ้ยมีแฟนคลับแล้วเฮ้ยทำไมมันอลังจังทำไมมีคนรักเราเยอะจังจากเดิมที่แบบเคยไม่ชอบวันเกิดก็กลายเป็นว่ามันดีจังเลยนะอะไรเงี้ย แล้วเราก็มีอย่างนั้นมาทุกปีก็เลยแบบอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่า Happy Birthday หรือว่าทำให้วันเกิดในทุกๆปีแบบมันไม่เหงา รวมถึงคนรอบๆตัวด้วยแบบเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นแบบทุกๆวันเกิดก็จะมีคนแบบว่าทำโปรเจกต์ให้เราคือแต่ก่อนเราก็จะได้แต่เห็นว่าแบบ เขามีโปรเจกต์วันเกิดดีจังเลยเนาะอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นแล้วเรามีบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษนะคะเห็นทุกอย่างหมดเลย แล้วก็ มีอะไรอีกแล้วก็ ปีนี้ดีมากเลยอะคือมีโอกาสได้กลับไปหาญาติด้วย ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เราอยู่กันมาแบบนานมากๆแล้วเหมือนตั้งแต่เกิดตอนเด็กๆก็จะอยู่เล่นด้วยกันก็จะเป็นญาติฝั่งแม่เป็นลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็มีอาม่า แต่ว่าตอนนั้นเขารู้ว่าเรามีงานวันเกิดปกติปีที่แล้วเขาก็จะมา Happy Birthday เราแต่ก่อนอ่ะเขายังเด็กกันอยู่เขายังทำงานไม่ได้เราก็แค่ Happy Birthday ตามผู้ใหญ่ใช่ไหม แล้วพอปีหลังๆเขาเริ่มทำงานกันได้แหละเขาก็เริ่มแบบโอเคมาเซอร์ไพรส์ที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วพอปีนี้เขารู้ว่าเราทำงานวันเกิดก็เลยไม่ได้เจอกันวันเกิดเลยญาติแล้วทีนี้ก็เลย ได้เจอกันวันที่เท่าไหร่นะ5วะเหมือนผ่านวันเกิดมา2วันอะไรเงี้ย ตอนไปอ่ะไอเราก็คิดว่า เขาจะแฮปเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าอาจจะไม่ก็ได้มั้งเพราะว่ามันก็ผ่านวันเกิดมาแล้วพอเขาก็มาแฮปในแบบในไลน์อะไรอย่างงี้ปรากฏอยู่ดีๆมาถึงบ้านเจ้ก็แบบเหมือนแต่งตัวเหมือนมาสคอตแล้วก็ถือลูกโป่งแล้วก็เต้นองเต้นองพูดว่าอะไรนะแบบสวัสดีครับคุณฟอนแบบเขาแบบพยายามแบบว่าเหมือนพาเราสู่โลกแห่งนิยายอะไรก็ไม่รู้เหมือนเขาแบบจัดธีมของเขาคือน่ารักมากเราก็คิดแล้วว่า แปลกๆจะเซอร์ไพรส์วันเกิดป่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเชิญทางนี้ครับเขาก็พาเดินเข้าไปหลังจากนั้นแบบก็มีแบบเจ้แล้วก็ญาติทุกคนแบบว่าถือเค้กมาแล้วก็ Happy Birthday อะไรเงี้ยจังหวะนั้นคือจะร้องไห้เลยเพราะว่าแบบ มันเป็นอะไรที่มันแบบอบอุ่นมาก รู้สึกดีแบบดีมากๆเพราะตอนแรกก็รู้สึกว่าคงไม่ได้ hap แล้วอะไรเงี้ย มันเป็นภาพที่มันน่ารักแล้วแบบไม่พอเขาก็แบบตัดคลิปวันเกิดให้ด้วยแบบยาว13นาทีอะ แต่มันไม่ใช่คลิปวันเกิดมันคือคลิปที่เหมือนแบบรวม moment ของญาติทุกๆคน คือมันดีมากแล้วเราก็กินข้าวกันแบบธรรมดาปกติ แล้วเขาก็ให้ของขวัญวันเกิดเป็นแบบกำไลอะไรเงี้ยแล้วเขาหารกันแล้วเป็นเจ๊เจ๊ที่แบบแต่ก่อนอะ เราอายุพอๆกันแต่ก่อนยังทำงานกันไม่ได้ใช่ปะแต่พอทำงานได้แล้วเขาก็แบบหารเงินกันซื้อกำไลให้เราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันแบบมันเป็นแบบมันดีจังเลยเนาะ นั่นแหละนี่คือแบบอีกหนึ่งความประทับใจในวันเกิดปีนี้ แล้วก็จริงๆได้โอกาสไปเป็นพิธีกรรายการ T-Pop Stage ด้วย ตื่นเต้นมากแบบคือเพิ่งรู้ก่อนหน้านั้นประมาณ1อาทิตย์หรือเกือบ1อาทิตย์ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือ AR ก็โทรมาบอกว่าทำงานวันเกิดได้ไหมแต่พอเรารู้เราโอเคเลยเราพร้อมมากเราอยากไปทำใช่ แล้วก็สนุกมากเลยอะคือได้ทำงานกับพี่เซนครั้งแรกด้วยค่ะแล้วก็คือปกติเราก็จะเขาเรียกอะไรอะ ไปในฐานะศิลปินแล้วก็จะเห็นพี่เซนเป็นพิธีกรแต่วันนี้เราต้องไปเป็นพิธีกรตอนแรกก็รู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงเพราะปกติเราก็จะแบบ เราเป็นแขกรับเชิญนะอะไรเงี้ย แต่พี่เซนน่ารักมากแบบแทบจะทุกการพักอะเราได้คุยกันเยอะมากแล้วพี่เซนก็เหมือนแบบพาทัวร์แบบทั้งสตูอะ get ปะแล้วแบบเพิ่งรู้ว่าที่นั่นเขามีแบบห้องนวดด้วยคือฟินมาก คือแบบสนุกมากแล้วก็ขอบคุณทางรายการ T-Pop Stage แล้วก็จริงก็ต้องขอบคุณพี่เซนด้วยเพราะว่าเหมือนพอพี่เซนรู้ว่าวันนั้นเป็นวันเกิดเราตอนแรกเขาไม่รู้เขาเหมือนบอกเขาไปกระซิบทีมงานอะไรเงี้ยบอกว่าวันนี้วันเกิดน้องนะแบบน่าจะบอกให้ซื้อเค้กมาแฮปหรือเปล่าไม่แน่ใจเราตอนแรกแบบอยู่บนเวทีคืองงมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่น่าแฮปเราหรือเปล่าเพราะว่ากำลังสัมภาษณ์อยู่ get ปะ เราก็คิดว่าถ้าเขาแฮปก็คงไม่น่าแฮปกลางรายการอะไรเงี้ยก็เลยหรือเป็นวันเกิดใครหรือเปล่าตอนนั้นก็เลยน่างงมากคือไม่คิดเลยว่าเป็นวันเกิดตัวเอง <laughs> ใช่แต่ก็รู้สึกดีมากตอนนั้นจริงก็จะร้องไห้เหมือนกันเหมือนทุกๆวันเกิดมันจะ sensitive อะ get ว่าใครมาเซอร์ไพรส์หมดก็จะร้องไห้ไปหมดเลย นั่นแหละขอบคุณนะคะ พี่งีมาเหรอคะเมื่อวานเจอพี่งีด้วยค่ะ <laughs> เฮ้ยชีมาส่งกุหลาบตัวจริงอันนี้ตัวจริง <laughs> งีระยา มาทุกรอบเลยอยากรู้ว่ามันตัดแล้วมันเจอหรอหรือว่ายังไง <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ <laughs> ทำไมเจอการมีงานลับหรอไม่ได้มีงานลับ ก็แบบว่าปกติ เจอกันปกติค่ะ <laughs> เฮ้ยเปิดเพลงดีกว่า ทุกคนฟังเพลงอะไรดี ขอเปิดเพลงก่อนนะ เล่าอะไรดีอะคือจำได้ว่ารู้สึกว่ามีเรื่องที่แบบอยากเล่าเยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่า ลืมแล้วว่าจะเล่าเรื่องอะไร ไหนดูสิฟังเพลงอะไรดี เฮ้ย เพิ่งฟังเพลงของ โลเซ่ ไปคือชอบมาก คือดู MV แบบ ขอเปิดกันนะแป๊บนึง โลเซ่ นี่ไง ยังค้างอยู่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้ Toxic till the end เอ้า ทำไมกดไม่ได้ ไลฟ์หน้ากะว่าจะต้องจดเรื่องที่แบบจะมาเล่าแล้วอะ <laughs> เพราะว่าจริงๆอะเวลาเจอเรื่องมาเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยว มาไลฟ์แล้วจะเล่าแล้วก็ลืม แล้วจะนอนตอนไหนนะไม่รู้เลยอะ
Mike went and just walked away from me. I don't know where to go. I'm lost.
แล้วแบบ เห็นคลิปตัวเองคลิปหนึ่งแมสใน TikTok มากแล้วแบบ <laughs> คือทุกคนรอบตัวคือแคปมาแล้วก็แซว ส่งมาแล้วแซวมาเลย เขินมาก ชอบ MV มากอะ คือดีมาก ชอบท่าเต้นเพลงใหม่คาร่ามากค่ะทำถึงสุดขอบคุณค่ะ เย้ ทุกคนน่าจะดีใจ ถ้าได้ยิน มานานยังไม่นานมากนะ ประมาณ 10 นาทีได้มั้ง เค้กแซลมอนมันฟินแค่ไหน ฟินมาก เป็นปีแรกที่เราได้ เค้กแซลมอนเป็นวันเกิดนะคะ เพราะว่าชอบมาก love แซลมอน ขอบคุณของขวัญครับ <laughs> นี่คืออะไร มือรูปหัวใจเหรอ พี่ฟอนลงไลฟ์กี่โมงเหรอครับ อีกไม่นานค่ะ คิดถึงน้องลูกฟอนมาก คิดถึงเหมือนกัน อยากเจอ เดี๋ยวเราจะมีงานได้เจอ ใช่ วันนี้มาวันเดียวค่ะ เอ้ย มาวันเดียวอะไรวะ มาแป๊บเดียว ขอไปอ่านหนังสือสอบ final สู้ๆ ช่วงนี้น้องก็กำลังแบบ เหมือนน้องสาวก็กำลังอ่านหนังสืออย่างขมักเขม้นเต็มสอบ ขอกำลังใจไปทำงาน คิดไว้ว่าทำงานเราได้เงิน สู้ๆ โอเค จะไปแล้วนะครับ โอ้ย บางคนบอกว่าเพิ่งมาใช่ไหม วันนี้โทษที วันนี้รีบมา <laughs> วันนี้ตอนแรกไม่ได้กะจะมาไลฟ์แต่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ทำอะไรดีวะ ก็เลยมาไลฟ์ แป๊บเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาอีกหรือเปล่า ดูก่อน วันนี้ไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ <laughs> ขอไปคิด topic ก่อน คุยเรื่องอะไรดีอ่ะ วันนี้เครียดทั้งวันเจอน้องฟันหายเครียดเลย เย้ ดีใจ ทุกคนคิดงานอดิเรกให้หน่อย ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเบื่อมากเลย ไม่รู้จะทำอะไรดีแบบ รู้สึกว่าแต่ก่อนนะจะเป็นคนที่แบบ enjoy eating ใช่ไหม ตอนนี้ก็ยัง enjoy อยู่ แต่ว่าแค่รู้สึกว่า แต่ก่อนรู้สึกว่า เอ้ย เรามี passion ในการที่แบบตื่นมากินอะไรดีวะอะไรเงี้ย แต่นี้มันจะแบบ <laughs> ใครเปิดอะไร พิลาทิสเหรอ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่ joy อะไรกับ <tsk> แบบ กินก็รู้สึกว่าแบบเออ อร่อยดีแต่ก็ไม่ได้อยากกินขนาดนั้น ต่อจิ๊กซอว์เหรอน่าสนใจนะ เคยต่อเมื่อตอนเด็กๆมากๆเลยแล้วก็แต่ก่อนชอบมากต่อจิ๊กซอว์แล้วไม่รู้จำไม่ได้ว่าช่วงไหนเลิกต่อไปแต่ว่าแต่ก่อนเคยว่าต่อจิ๊กซอว์เหมือนกัน ปีนผา วาดรูป อุ้ยหมาคอกี้ เขาบอกว่าให้คุย ที่ 4EVE Hap ใช่ไหมคะ เฮ้ยเขินมากคือตอนนั้นอะ เป็นจริงๆตอนที่ 4EVE ขึ้นคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ guest แรกเลยแล้วคือเข้าใจป่ะว่าเราอะไม่เคยทำพิธีกรมาก่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยด้วยของรายการ T-Pop Stage แล้วคือตอนนั้นคือเพิ่งแต่งหน้าทำผมเสร็จเขาก็เรียกพิธีกรมาแล้วก็ guest แรกตอนที่ถ่ายก็จะเป็น4EVE ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เฮ้ย ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงเพราะว่าไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วเขาก็บีฟเราแบบหนึ่งขึ้นไปปุ๊บจำได้เลยว่าเทคแรกคือแบบ งงไปนิดนึงว่าอ๋อต้องพูดก่อนเหรออะไรอย่างเงี้ยคือตื่นเต้นมากแต่ว่าตอนนั้นน่ะทุกคนน่ารักมากคือไปถึงเราได้อยู่ข้างพี่โจลินใช่ไหมคะคือตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่ามีเทปนึงที่เราอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นแขกรับเชิญแล้วเหมือนตอนนั้น พี่ฮันน่าก็เป็นMC <laughs> แต่คราวนี้เราสลับกันก็เลยแบบเฮ้ย <laughs> รู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ว่าทุกคนน่ารักมากแบบทุกคนก็จะชมแบบสวยจังหน้าผ่องจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะตอบอะไรก็บอกว่าก็ใช้ช่างที่นี่แต่ว่าทุกคนก็น่ารักก็คุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมีช่วงก่อนถ่ายนิดนึงเราด้วยความที่เรายืนอยู่ข้างๆพี่โจลินใช่ไหมก็คุยกันแล้วเหมือนเขาก็ถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอบไปแล้วก็บอกว่าจริงๆวันนี้วันเกิดนะอะไรเงี้ยพอเขารู้อ่ะเขาก็แบบบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนก็แบบเอ้ย Happy Birthday นะแต่ว่ามันจะมีตอนที่ให้ test ไมค์ทีละคนใช่ไหมคะทุกคนก็จะ1 2 3นะ พี่โจลินก็ test ไมค์เสร็จแล้วก็บอกว่านี่วันเกิดเขาแล้วก็แบบชวนทุกคนร้อง Happy Birthday คือน่ารักมาก แล้วแบบน่ารักมากจริงๆแล้วพอถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าแบบเมื่อวานเป็นวันเกิดฝ้าย แล้วคน ก็เลยเหมือนแบบบอกว่าเอ้ย Happy Birthday ย้อนหลังนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันตามงานเท่าไหร่ก็ถือว่าดีใจที่แบบได้เจอกันบนเวทีที่ Pop Stage มีใครชมว่าฟันขาวไหมคะ ยังไม่มีค่ะ <laughs> เมมลับ <laughs> ชอบงานจมูกวันนั้นมาก งานจมูกวันนั้นคือพี่เขาแบบ ติดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เหมือนเป็นแบบเซเลอร์มูนอะ เออ หัวใจอยู่ตรงกลางจมูก โอ้ยนี่คืออะไรอะ พอมาฝรั่งเหรอ เก๋จัง น่ารัก ดีนะ พิธีกรรู้สึกว่า เออ อยากจะแบบ ได้ลองทำอีกเรื่อยๆก็ดีค่ะ สนุกดี อุ๊ย เอ้ย แต่ชุดวันนั้นสวยมาก พี่เขาเก่งมาก รู้ว่ามันเป็นชุดที่มันตัดใหม่เลยนะ แบบสุดยอด เออ ขนตาดุ้งจริง แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เราทำอย่างเงี้ย คือจำไม่ได้ว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น <laughs> หนาวทั่วประเทศ <laughs> ของพี่ก็แจ้งเตือนเหมือนกันเขินอ่ะ รู้เลยว่าแบบมือถือแม่ค่ะยังโหลดอยู่แล้วแบบบางทีอ่ะเรานั่งอยู่ใช่ปะเสียงของแอป I am 48 มันจะขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยใครพูด <laughs> ตกใจ โอเคเดี๋ยวไปจริงๆแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้า เอ็นดูตอนดื่มน้ำมะเขือเทศ ใช่เรามีไปถ่ายรูปกับพี่ที่รู้จักนะคะ ใช่ จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะลงวันเกิด แต่ก็อ่ะงั้นเก็บไว้ลงวันเกิดเลยแล้วกัน สนุกดีวันนั้นคือถ่ายแบบทั่วทุกมุมสารทิศ อุ๊ยของขวัญน่ารักอ่ะ จะไลฟ์อีกวันไหน ก็ถ้าจริงๆพรุ่งนี้ก็อาจจะไลฟ์ได้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ จริงๆวันนี้ยมมากเลยทุกคนมันแบบเหนื่อยมาก ก็เลยเดี๋ยวจะไปพักผ่อนละ อีก5วันเป็นวันเกิด Happy Birthday Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะ Yeah bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ พี่น้องทุกคน TikTok มันปกติมันแจ้งเตือนได้ปะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ฝันดี